เตรียมตัวอะไรขนาดไหนพอพลาดได้ว่า
ก็ตั้งใจมากๆครับ เพราะว่าก็แบบ อยากให้ทุกคน ได้เห็น ซีรีส์ดีๆ ใช่ครับ แล้วก็ อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ ซีรีส์ดีๆ แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างนี้ วีเวอร์
ครับ
เพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่น
ตื่นเมื่อสักครู่นี้ครับก็ถ้าความพร้อมใช่ไหมครับก็คือผมรู้สึกว่าเราพร้อมแบบเต็มตัวมาตั้งแต่ part แรกแล้วครับผมซึ่ง
ใช่
part สองก็
ง่ายแล้ว
รู้สึกว่าก็ยังไม่ง่ายนะ แต่ก็ คือพูดไงดีอ่ะก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ก็โอเค pilot เราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยว
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ชมเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็รอติดตามแล้วกัน part สองผมเชื่อว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน เพราะว่ามีพวกผมอยู่นะครับผม
ก็คือ part สองก็จะมีทั้งแก๊งนี้หมดเลย
เราคู่เซอร์ไพรส์ฝั่งนู้นที่เพิ่งเปิดมา
เออนี่
คือเซอร์ไพรส์ครับ จริงๆ character ในตัวซีซั่น2เนี่ยไอ้ part 2เนี่ยเป็น character ที่แบบว่าค่อยๆดิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าไทเกอร์กับเดือนหนังเนี่ยมาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ครับ พอมาเป็น part 2เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครมากขึ้น story อะไรที่มากขึ้นก็ เดี๋ยวไว้ดูใน pilot นะครับ
แปลว่าวันนี้ได้ดูเหรอคะ
วัน
ขอดูก่อนได้ไหม
ขอดู
ขอดู
หมายถึงว่าเราขอดูก่อน
จริง
ครับ
อีกส่วนหนึงก็จะมี special ของโจฮันนอร์ทด้วย
อ่าใช่
เป็นไงบ้างครับ part ของ special จะเป็นยังไงฮะ
ครับ ก็ตอนนี้ special ของโจฮันนอร์นะครับ ก็พีซมีคนส่งซิกมาบอกว่าบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพออ่านบทอะไรก็เรียบร้อยฮะถ่ายคิดว่าเร็วๆนี้
คิดว่าเร็วๆนี้
เราคิดว่าเส้นเรื่องมันจะขยายไปยังไงฮะ
เดี๋ยวบาสตอบเอง
เอาเป็นว่าผมคิดว่าดีมากๆ เพราะว่าเห็นว่าเขียนมานานมากๆเหมือนกัน คิดว่าจะ ออกมาดีแล้วถูกใจทุกคนแน่นอน เพราะว่า เห็นแก้แล้วแก้อีกคือแบบเอาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมาให้ทุกคน ยังไงก็รอฝากโจฮันนอร์ท special ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
กดดันไหมมันอาจจะมีความคาดหวังของคนที่แบบเป็นแฟนโจฮันนอร์ทที่แบบอุ้ยทำได้ดีมากกว่า part เส้นขยายเนี่ย
คือสำหรับโจฮันนอร์ท สำหรับนอร์ทก็รู้สึกว่ามัน relax ในการที่เราแบบเล่นตัวละครนี้ไปแล้วอะครับ ก็มีคนบอกว่าคล้ายๆผมอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วเราสนุกไปกับตัวละครมากๆครับ เลยไม่ได้รู้สึกกดดันมากตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกกดดันกับบทมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ย
มีความอยู่บนความคาดหวังของแฟนๆด้วยนะ
คิด
เอาของพวกผมด้วย ไม่ใช่แค่แฟน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่แฟนใช่ครับผมก็พวกเราจะทำเต็มที่ครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
จะพยายาม she serve ให้ได้นะ
อ่ะพูดถึงงานของวันนี้กันหน่อย fan meet สำหรับ FOUREVER YOU นะครับเมื่อวันก่อนที่สยามเราเห็นอุ้ย สยามร้อนเหมือนกันนะ แตกเหมือนกันนะ เออลานพาร์คแตกอะเป็นไงความรู้สึกเราตอนนั้นที่เห็นแบบคนมารวมให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนั้น
ดีใจมากๆดีใจมากๆที่มีคนรักเรามากขึ้นถึงขนาดนี้เลยก็เอาที่เราเดินมาคือแบบแทบจะร้องไห้เลย
ดีใจ
เสียน้ำตาแทบจะเลยเหรอ
แทบจะครับเพราะยังร้องได้เดี๋ยว makeup มันหลุด
คงหล่อ
ก็ประมาณถ้าทุกคนว่าไงบ้างฮะ
ทุกคนว่าไงบ้างกับบรรยากาศวันนั้น
ก็เกินความคาดหมายแล้วก็เกินคำว่าดีใจไปเยอะ อยากจะขอบคุณมากกว่าที่มันมีภาพนี้ในชีวิตครั้งหนึ่งเนาะเราก็อยากจะขอบคุณไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณเลยครับ
สำหรับวันนี้ล่ะเป็นยังไงฮะเขาก็เทกันมาให้กำลังใจเราแน่นฮอเหมือนกัน
ใช่วันนี้บัตรก็เต็มเกือบหมดนะครับ มีเปิดพิเศษด้วยคือมีเปิดโซนพิเศษมีโซนพิเศษด้วยมีเปิด live stream ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ก็เลยแบบว่าโอ้โหคนมาเยอะมากๆ คนดูเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่คอยสนับสนุนพวกเราตลอดนะครับ แล้วก็โชว์วันนี้ผมรับรองว่าทุกคนเต็มที่แน่นอนนะฮะอาจจะไม่เราไม่มี spoil นะเราไม่ได้ spoil
ไม่ spoil ไม่ spoil
ไม่ได้มี spoil นะครับก็เต็มที่ทุกคนแน่นอนครับผมรอติดตามชมกันได้เลย
ไม่ spoil แต่มีความพิเศษยังไง
พิเศษ
พิเศษยังไง
เออ
มันพิเศษแน่นอน
ด้วยความที่แบบว่ามัน
เราจะได้เห็นอะไรกันบ้างอ่ะต้นหลิวต้นหลิว
ด้วยความที่มันแบบหลากหลายสไตล์เนาะคนนู้นชอบแบบนี้ก็จะได้เห็นแบบนั้นเลย หลากหลายสไตล์มากๆครับ
จะเป็นโชว์ที่มีความ
อยากพูดอยากพูด
นี่ไงยังไง
ไม่ก็โชว์ที่ผมว่ามันต้องเป็นโชว์ที่ทำให้ทุกคนแบบต้องตราตรึงนะครับ
เออ
ผมเชื่อเพราะผมก็น่าจะตราตรึงกับโชว์นี้ผมคิดว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมผมเชื่อว่าทุกคนในเนี้ยต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดแน่นอน
ครับ
พี่เอิร์ธชีเสิร์ฟไหมคะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟค่ะ
ชีเสิร์ฟหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเสิร์ฟมาก
เฮ้ย spoil เสิร์ฟเบาๆค่ะ
เออ
วันนี้เรามา soft
ระดับพี่เอิร์ธนี่เบานะ
เบาค่ะวันนี้เบามาก รอดูเลย
ต้องรอดูต้องรอดูครับ
เสิร์ฟเบาๆ ถึงขั้นไปย้อมผมมาเลย
แก่เลยอะ
แก่เลย
เก็บด่วน เก็บชี
อ่ะพี่บอลเป็นไงพี่บอลเตรียมตัวยังไงอาจจะเป็น
เตรียมตัวยังไงล่ะครับ ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็มีการซ้อมเวิร์กช็อปหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าอยากให้เห็นบนเวทีจริง ๆ มากกว่า แต่ว่าทุกคนใส่สุดแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ฝากติดตามทุกคนได้อีกรอบหนึ่งต่อไปเรื่อย ๆ เพราะว่าตัวจริงของพวกเรา 10 คนดูดีกว่าในจอแน่นอน
เออ
จบได้ไงวะเนี่ยหาทางจบลงได้ว่ะ
บอล
บอลเริ่มติด
บอลเริ่มเหมือนกูแล้วนะ
เหมือนมีเงินเลยเหรอ
จริงเริ่มเหมือนเงิน
ไม่ spoil ก็ได้แต่คู่ใครคือแซ่บสุด
ใครแซ่บแซ่บคนละทาง
คนละแบบ
คนละแบบ
ถ้าแซ่บคนละทางแซ่บยังไงพี่แม็กต้องขาย
คือ
ลองนิยามไหมพี่นิยาม
คือเราแค่ออกท่าเต้นท่าเดียวอ่ะก็ spoil แล้วอ่ะก็เลยแบบว่า เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้แบบพอมี10 คนอ่ะ10 ทิศ10 ทางเลยนะ
หมายถึงว่าเต้นไปพร้อมกันเหรอ
ใช่
เป็นคนละลาย
รู้ได้ไงอ่ะ
ลายใครลายมันตัวใครตัวมัน
FOUREVER YOU Project เพราะคนละทิศคนละทาง
สมมติอย่างเรื่องเต้นอย่างเงี้ยเราฝากความหวังไว้ที่ใครแบบมากที่สุด
ว่า
พี่เงินครับ
เออ
ฝากไว้ที่พี่เงินนะ
รอดูเงินได้เลย
Main dance ค่ะ
ฝากไว้ที่พี่เงิน
Main dance เหรอคะ
Main dance main dance
ผมก็ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ตอนนี้
มันเงินจะบอกเอ้ยกล้ามเนื้อผมจำแล้วผมไปได้หมดทุก step
ได้ก็ได้อยู่ครับ
Muscle memory
เราต้องบอกว่าอะไรอะระวังเมาเอวนะครับ
เออ
เนี่ยน้องก๊อฟเอลดีมากครับ
เออ
จริง
ปักมันปักเลย
มาแน่
แปลว่ากระดูกอะกระดูกร่าง
แต่ part ร้องนี่ที่บัส
ต้องนี่
ยืนหลักได้ไหม
โอ้ยไม่ยืนหลักหรอกครับ ทุกคนร้องได้หมดเลยที่ผมดูมาคือทุกคนร้องดีทุกคนอยากให้ติดตามโชว์ของคนนะครับ
ทุกคนร้องได้หมดเลยพอบาสร้องปุ๊บทุกคนตาย
ทุกคนเราปุ๊บทุกคนอาจจะเงียบแป๊บนึง
คนละสไตล์กันครับมีหลากหลายสไตล์หลากหลาย sound ให้ได้ฟังแน่นอน
วันนี้จะมีเพลงไหนที่เราจะได้ฟังได้ยินกันแน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูด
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 คืนนิรันดร์
คืนนิรันดร์
แล้วก็
Love is everywhere
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
เพราะว่ามีแค่นี้
แน่นอนแรงดึงดูดแรงดึงดูดเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงฮะบนเวที
อุ้ยรอดูได้ไหมอ่ะรอดูได้ไหมอ่ะ
อยากให้รอดู
ให้รอดูได้ไหม
จะมี unit special ไหม
เออใช่
นอกจาก part คู่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเนี่ย
Unit special
จะมีป่าวอ่ะ
คือยังไงนะครับ
Unit special
Unit special เช่นยังไงครับ เช่นยังไงบ้าง
สมมติเอ๊ะสี่คนนั้น
เออมา collab กันเลย
แบ่ง unit แบ่ง unit
Unit อ่ะเดี๋ยวลองรอชม
เดี๋ยวรอดูดีกว่า
เอาง่ายๆคือน่าสนใจมีทั้งหล่อมีทั้งสวย
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละ
พวกพี่อย่าจี้ดิครับมัน
จริงค่ะ
ว่าหลุดแล้วว่าหลุดเหรอไอ้จริงวันนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะความสุขมวลความสุขทั้งหมด
ครับ
อ่ะต้องขอบคุณฝากขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราดีกว่าสุดท้ายแล้ว
ก็เหมือนที่บอกครับผมอยากจะขอบคุณจากใจจริง ๆ เพราะว่าไม่มีคำอื่นที่เหมาะสมนอกจากคำนี้เลย ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกวันนี้เราได้พบกันเราได้รักกัน เราได้มาเจอกัน แล้ววันนี้เราก็ได้เจอกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันนี้มาก ๆนะครับ Forever you for you forever ครับ
เย้
เป๊ะมากเป๊ะมากมึงอ่านจากไหนวะชื่ออะไร
ไปซ้อมมา
อ่ะพี่เอิร์ธขายสตรีมมิ่งหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้มาไม่มีเวลามาอะไรเงี้ยดูในสตรีมมิ่งได้
โอเคครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์หรือนี่กำลังดูสื่อนี้อยู่ก็สตรีมมิ่งนะครับ 1,000 บาท ใช่ไหมจ้า1,000 บาท ซื้อทันซื้อได้ยังมีเวลาเผื่อแบบอุ้ยเปลี่ยนใจดูดูซื้อก่อน เงินค่อยหาทีหลังได้
อ่ะถาม วันนี้ใครร้องไห้ก่อน
เออใช่จะเออคุณลืมถามจะเสียน้ำตากันเลยวันนี้
ใครจะร้องก่อน
คิดว่าวันนี้อยากให้ขี้ให้อยู่แล้ว
ขี้ให้
คือผมน่าจะทุกงานนะครับ แต่ว่า
ร้องนำค่ะ
เป็นนักร้องนำ
นักร้องน
แต่จะลองดูคอนเสิร์ตนี้ผมไม่อยากให้มันรู้สึกว่าเศร้า อยากให้มันสนุก feel good กลับบ้าน ผมจะพยายามนะครับทุกคน
แล้วเดี๋ยวตัดภาพไปปึ้ง รอเลย
แล้วพี่แม็กซ์จะร้องเหมือนครั้งที่แล้วไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
จะพยายาม
sensitive
ถ้าเกิดบาสเริ่มอ่ะก็คือไปกันหมด
รอดูปอนรอดูปอนมา
เออ
เขาบอกนะอะไรนะ
เราจะได้เห็นเรือ
ปอน
เงินแม็กกี้ป่ะคะ
เฮ้ย
เรือผีเงินแม็กกี้แม็กกี้เงิน
โอ้โห
เราทำไปยืนคนขาด
ไม่ผมกลัวเรือล่มมาสิ ยังไม่ขึ้นเลยก้าวล่มเลย
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ